โอ้โหไหลไอ้เหี้ยเอ้ย ยัดแม่ฉุนเลยช็อตนี้ไอ้เหี้ยไหลช็อตเดียว อืม ไปไหนวะ มีบิดเบือนสองคน หน้ามันลื่นอ่ะทุกคนตอนเนี้ย อ๋อ เรียบร้อย เหนื่อยเลยนะงั้นสองหนึ่ง พับเลยไม่สนใจใจดี เฮ้ยโอ้โหยัดแม่ด่านแม่งแบบว่า กลับมาเล่นฟอร์กายไหม ก็เล่นได้นะ ถ้ามีด่านใหม่อะ อือหือคมๆเลยแค่นั้น เฮ้ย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  โอ้โหเฮียเน็ตเจ็ดปิงเจ็ดร้อยเอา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  สองหนึ่งลายต่อยมวย อ้าวมาดิจะได้รู้ว่าต่อยว่าทำอะไรสองหนึ่ง อ้าวเว้ย <laughs> แบบมันฝนตกไงเลยเรื่องธรรมดาเหรอไอ้ที่ด่านนี้นี่คือแม่งผมว่านะด่านนี้คือแม่งเล่นยากพอๆกับด่านบำบัดอะเอาจริงๆ ใหญ่และแม่งชอบลื่น แต่จริงๆแล้วลื่นก็ดีนะ อืมไม่ฝืด <laughs> ถ้าเกิดแบบไม่ลื่นมันจะฝืดไง ใช่ฝืดมันก็จะเจ็บอะเนี่ย เข้าตู้เหรอ มันยืนอยู่ตรงนี้แน่นอนครับตะเกีย มึงตันตู้กูเหรอรีเบคก้า อืม ไปแล้วจู้กลับบ้านอ้าว ก็บอกว่าให้มาหาพี่ไม่ต้องกลับแล้วบ้านอ่ะ พอกินได้ ผมอ่าน แล้วดราม่าคิวเลยไม่ได้ไปคิวเยอะเลยไม่ได้ไปอยู่อีกเกือบเดือนไว้รอว่างๆเหรอ แต่ว่าตอนไปกินที่ญี่ปุ่นน่ะแม่งอร่อยมากเลยนะจริงๆไนท์ชีสเอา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  เอา เอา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  ชีส เอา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  You hit nothing after five rush on me two seconds later. <laughs> อ่าอ่าใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น Did mommy pay for it with her? โหมันบอกว่าแม่มึงใช้ใช้บัตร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 แม่ไปซื้อโปรมาเหรอ Did mommy pay for it with her card? <laughs> I am more sure of it than I am sure of my country policy. <laughs> ใจเย็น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 
A few moments later.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นเย็นนะใจออกเลยออกเลยอย่าแปะช่อง YouTube ออกเลยแปะช่อง YouTube ออกเลยอย่าแปะช่อง YouTube ออกไปเลยอย่า ช่อง YouTube ไปเลยแปะช่อง YouTube ที่ไลฟ์ไปทุกคนเลยอ่าแย่เลย มันบอกว่ามันโดนมันเหมือนเหมือนโดนปิงตีเหรอ You hit nothing after five rush on me two seconds later another rush อ๋อ <laughs> ไอ้โง่ก็กูใส่ มันบอกว่าลงมาว่า เออมันบอกว่าทำไมทำไมมันทำไมผมถึงมีพุ่งอีกทีหนึ่ง มึงอ่าน add-on ดิไอ้เหี้ยมึงน่าโง่ดีนะไอ้เว้ย <laughs> มันบอกว่าทำไมทำไมแบบว่าพุ่งห้าทีแล้วทำไมถึงมีพุ่งแล้วไปตีมันได้อีกครับ ประมาณนั้น Another rush ก็มึงก็อ่าน add-on ดิไอเวนอ้าวเขินและไอสัตว์พอกูแปะ YouTube ไปเลยล่ะ อืม Nice cheese at least มันบอกว่าอย่างต่ำคือ สาม ครั้ง มันบอกว่า ไอ้เหี้ยแบบว่า nice cheese แบบว่าก็ไอ้เหี้ยโกงดีนะไอ้เหี้ย Did mommy pay for it with her card ก็คือแบบว่า ไอ้เหี้ยแบบว่ามึงเอาบัตรแม่มาซื้อใช่ไหมบัตรเครดิตแม่มาตัดบัตรอะตัด <laughs> You eat nothing after five <laughs> two second later another last อ่ามันบอกว่าไอ้เหี้ยแบบว่าพุ่งห้าทีไปแล้วทำไมอีกสองวิถึงพุ่งได้อีกทีนึง ไอ้เหี้ยเดียกาเขาบอก report ไอ้ผมบอกว่ามึงแน่ใจเหรอ มันบอกว่า I am more sure of it than I am sure of my country policy. <laughs>